ในที่สุดนะครับ skin Kar ก็กลับมาวางจำหน่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้เขามากับ MP5 ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากครับ วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มทั้ง 3 skin เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะหมดไปกี่ทองครับ ผมมีงบอยู่ 18,403 ทองครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในตัวกล่องนะครับ รอบนี้ต้องใช้โทเค็นเยอะอยู่นะครับ ถ้าเกิด skin ปืนไม่ออกจริงๆ ผมต้องใช้ประมาณ 1,399 โทเค็นเลยนะครับในการแลก เพราะไงผมต้องการทั้ง 3 อยู่แล้ว โอเคครับ เพื่อไม่การเสียเวลาประเดิมไปก่อนนะครับ 50 ครั้งแรกครับ skin รองมาแล้ว 1 นะครับ อ๋อ skin รองมา 2 แล้วครับ 3 แล้วครับ 100โทเค็นไม่ออกเลยครับผม โอ้โห ถือว่าหนักอยู่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆก็ได้ skin รองมาครับ พอได้ปลอบใจบ้างครับ อันนี้ผมขอใช้ส่วนลดก่อนนะครับ 50% สุ่มไปอีก 10 ครั้งครับ100โทเค็นเหมือนจะได้กล่องสอบมานะครับ โอเค ถือว่า skin รองจะออกบ่อยอยู่นะครับ สุ่มทุกครั้งออกทุกครั้ง <laughs> โอ้พูดไม่ทันขาดคำ อันนี้ไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวขอใช้สูตรนิดนึงนะครับ ไปต่อครับ 50 ครั้ง โอ้ยเหมือนกับว่าจะได้ท่ากระโดดมานะครับเนี่ย โอ้ ปืนกับดาบไม่ออกเลยครับ โอ้ย100โทเค็นออก 2 ครั้งครับผมเพิ่งสังเกต แบบนี้โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ได้ skin รองมาครบเลย โอเคไปต่อครับ โอ้ยถ้า100โทเค็นออกมาบ่อยแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ จะมาอีกไหม100โทเค็น อย่างน้อยๆอ่ะถ้าดาบไม่ออกปืนไม่ออกผมขอ100โทเค็นออกทุกครั้งที่สุ่มก็ยังดีครับ50 ครั้งสุ่มแล้วแบบออกสักครั้งหนึ่งก็โอเคแล้วครับ โอ้ไม่ออกเลย อุ้ยดาบออกครับ เอ้ยดาบออก รู้สึกว่าดาบ drop จะอยู่ที่ประมาณ 0.3% นะครับ โอ้ถ้าดาบออกมาก่อนแบบนี้ก็ถือว่าทุ่นไปได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 600 โทเค็น อย่างน้อยๆผมต้องได้ 1,000 โทเค็นนะครับ โอเค ถือว่าได้อยู่ครับผมดาบออกมาแล้ว ถ้าได้ปืนอีกสักกระบอกหนึ่งนี้จะจบเลยนะครับ <laughs> แต่ผมว่าผมคงดวงไม่ดีขนาดนั้นหรอกครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อครับผม ขอรับโทเค็นฟรีก่อนนะครับ ได้มา 25 โทเค็น ไปครับ อีก 50 ครั้งครับ ปืนออกเลยไหม คาก็ได้ MP5 ก็ได้ 100 โทเค็นก็ดีครับ 100 โทเค็นออกอีกครับผม โอ้ย100โทเค็นออกบ่อยมาก นานแล้วนะครับเนี่ยที่100โทเค็นไม่ได้ออกบ่อยขนาดนี้ โอ้ย100โทเค็นออกอีกครับ โอ้900โทเค็นแล้วครับ ถ้าว่าไม่นั้นอ่ะผมจะอัพปืนให้ได้สักเวล 3 ครับ ผมต้องได้โทเค็นประมาณ 1,400 โทเค็นนะครับเนี่ย ถือว่ารอบนี้ไม่เกลือนะ เดี๋ยวไม่พูดก่อนดีกว่า เดี๋ยวดวงจะไม่มี โอเค ยังขาดอยู่อีกประมาณ 200 นิดๆครับผม ไปต่อครับ 100โทเค็น โอ้100โทเค็นไม่มา ขอใช้สูตรแป๊บนึงครับ ไปครับอีก10ครั้ง ผมจะปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ อาจจะสุ่ม 10 ครั้งบ้าง 50 ครั้งบ้างครับ เผื่อทีดวงจะดีขึ้นสักนิดหน่อยครับ100โทเค็น โอ้โห100โทเค็นไม่มา ขาดอยู่ประมาณ 150 โทเค็นครับ สุ่มรอบนี้ถ้า100โทเค็นออกก็จบนะครับ อาจจะเหลือเกินด้วยนะครับเนี่ยอาจจะเกินด้วย100โทเค็นมาไหม หรือ skin ปืนมา เงียบ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับ โอ้โห ไม่มี 100 น่าจะต้องอีกสักรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็น rate การออกนะครับ มา ปืนมา คาก็ได้ MP5 ก็ได้ มาครับ มาไหม มาไหม เหมือนจะนิ่งอยู่นะครับเนี่ย100โทเค็นก็ได้ครับ จะได้จบเลย โอ้ย100โทเค็นมาอีกแล้วครับผม100โทเค็นออกบ่อยมากครับ รู้สึกว่า นี้ผมได้100โทเค็นมาประมาณ 6 ครั้งได้ไหมครับ 6-7 ครั้ง อันนี้ผมก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าได้เกินมาแล้ว 1,000 โทเค็นโอเค ผมแลกพอแล้ว แล้วก็ยังอัพตัวปืนได้อีก ดีไม่ดีผมว่าอาจจะอัพถึงเวล 4 ได้เลยนะครับเนี่ยตัวปืน เดี๋ยวผมแลกโทเค็นเอาตัว skin ปืน แล้วก็อัปเกรดตัวปืน แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปยอดให้ฟังนะครับ ผมใช้ทองทั้งหมดในการสุ่ม 1850 ทองครับ ได้ทองฟรีมาอีก 1,000 ทองครับ สุ่มไปทั้งหมด 395 ครั้ง นี่จะเป็นตารางในการอัปเดต skin ปืนนะครับ ทั้ง 2 skin เลยนะครับ คาได้เวล 4 นะครับ ส่วน MP5 ได้เวล 3 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ